พาะ อนุศาสนาจารย์กองทัพภาคที่สามเท่านั้น นะครับ คือท่านไม่ต้องกล่าวตาม นะครับ หากท่านใดที่สามารถนั่งพับเพียบได้ เอกสารจะมีทั้งสิ้นนะครับหกช่องนะครับ จะไล่
กสังโฆ สังฆังนะมามิสรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทางเอพยัคเคนาเควิเสภูเตอาการะมะละเนนวาสัพพัสสมามะละนามุตโตทะเปนุภาเวนะสทาโสถีภวัน ภวตุสัพพยัคขภูตานังปาปะ นิวารณาปริตัสสะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร ตามมโนรสความตั้ง เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ ทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธาย